เราอยู่ในวัยที่ไปญี่ปุ่นแล้วไม่ได้ figure มาแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ เอ๊ะเขาใช้กลิ่นนี้ป่าวะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นเทปที่เกินคาดที่สุดแน่ๆเลยนะคะสำหรับใครที่ดูขวัญเอ๋ยของมามาตลอด เพราะว่าวันนี้ขวัญเอ๋ยของแปลกเนี่ยคือไปโอซาก้ามา มันได้ของที่มันแบบมีความ figure แค่นี้ค่ะ หนึ่งถาดถ้วน แล้วก็แบบเป็นของที่แบบฝืนซื้อด้วย คือไม่ใช่ไม่ชอบนะ ชอบแต่ไม่เคยคิดจะซื้อ เพราะว่าไอหุ่นมือแบบนี้ค่ะ เห็นมานานแล้วเป็นหุ่นแบบก็ใส่นิ้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เคยซื้อเขาเลยแม้ว่าเราจะซื้อของอื่นในร้านของจิบบิสตูดิโอก็ตาม แต่ว่าไม่ได้ซื้อ figure ขนาดที่แบบยอมซื้อหุ่นมือมาเต็มเลยค่ะ ประมาณ สี่ห้า เซตได้ค่ะ โดยที่ก็งงว่าซื้อมาทำไมเยอะแยะวะจบเรื่องนี้ไปอย่างไวๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าได้ figure อะไรมาจากโอซาก้าไม่ได้เลย แล้วก็ถ้าจะให้แนะนำใครที่อยากจะแบบไปตามหา figure โตเกียวค่ะ นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งของการไปโอซาก้าครั้งนี้ก็คือจะไปเพื่อซื้อถ้วยชามรามไหค่ะ นี่ค่ะ นี่คือทริปนี้ที่ต้องการไปเพื่อให้ได้มาแล้วก็ได้มาแค่นี้ แล้วก็อย่างที่ก็ถึงวันหนึ่งที่เราต้องได้เขามาแล้วจากต่างประเทศคือหม้อ
ที่ไทยไม่มีหรอ
และตบนะ <laughs> Made in Japan แล้วไปซื้อที่ Japan ไม่ต้องถามนะคะว่าพี่ไม่รู้หรอคะว่าเขามี Made in Japan ที่มาขายเมืองไทยกูรู้กูก็งงเหมือนกันไปซื้อมาทำไมแต่ว่ามันมันเป็นบรรยากาศด้วยค่ะเพราะว่าที่ที่เราไปซื้อเราไม่ได้ซื้อบนห้างเราไปซื้อที่ถนนที่หนึ่งที่แบบหาไปตั้งแต่อยู่เมืองไทยว่าจะไปเดินถนนนี้ให้ได้ชื่อว่าเซนนิชิมาเอะดงกุยะสุจิได้ใบนี้มาคือไม่มีอะไรเลยค่ะสีสะดุดตาสีเจ็บสีสดจบสองชิ้นนี้จากเกียวโตเห็นแล้วก็ชอบส่วนอันนี้ได้จากร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านขาย antique ด้วยคือถ้าใครเป็นคนที่สะสมจานอาจจะไม่ตื่นเต้นแต่อันนี้คือเพิ่งเข้าวงการก็จะรู้สึกว่าการมีหยักของมันอะเออมันสวยดีและความดูเก่าของมันเนี่ยก็ทำให้อยากจ่ายเงินไม่มี story อะไรเลยได้มาจากการกินไอติมชาเขียวแล้วคุณเมทัศน์ก็คือแบบเอ้ยมันน่ารักดีเนาะเออเขาทำดีจังเลยสิ่งที่ทำก็คือเอาทิชชู่เช็ดไม่เป็นไรค่ะสิ่งที่เมทัศน์ทำดีทุกอย่างแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ได้จากตลาดเครื่องครัวเช่นเดียวกันเป็นคิตตี้สีดำมันเป็นเหล็กอะที่มันเอาไว้ใส่ในกาน้ำชาแต่อันนี้จะบอกว่าเรากดแปลจาก Google แล้วขออนุญาตไม่แปลนะคะเพราะว่าเฮ้ยมันแปลถูกป่าวะเพราะเราก็กังขาสรรพคุณมันเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันตกลงมันใช้ทำยังไงแต่ที่ซื้อมาคือเราจะใช้ทำไงคะ เราใช้แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเลย
เนี่ยดูใน eBay นี่ พันห้าเลย
เยนหรือเปล่าหลัก หลักเฮ้ย
เนี่ยใน eBay เนี่ย
ห้าหกร้อยบาทเข้าใจมาว่าอันละสองสามร้อยบาทจริงหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงถามจริงทุกคนคะ
เอฟได้เลยค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นกระจุกกระจิกอันนี้เป็นที่วางตะเกียบอันนี้เป็นแอสพารากัสถั่วแระญี่ปุ่นรากบัว ฟูจิอันนี้มีราคาพอสมควรเลยค่ะซื้อมาสามชิ้นทำไมซื้อตะเกียบข้อแรกชอบงานที่เป็นไม้แล้วก็อันเนี้ยมันน่ารักคือมันทำเป็นที่วางตะเกียบเป็นรูปฟูจิแค่นั้นเลยส่วนอันเนี้ยที่ซื้อมาเพราะว่าพอไปดูในรายละเอียดอะคือนอกจากเนื้อไม้สีไม้แล้วอะรูปทรงอันนี้เป็นห้าเหลี่ยมนะคะแล้วไปเจอที่คุโรมงอะตลาดที่แบบนักท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงคนไทยอย่างเราๆไปแบบกินอาหารเยอะๆกันอะแล้วมันจะมีอยู่ร้านนึงเป็นร้านขายตะเกียบเลยแล้วไปเจอ อยู่ชั้นหนึ่งเป็นตะเกียบที่เขาอธิบายว่ามันทำเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเท่าที่อ่านตอนที่ซื้อเนี่ยเจ็ดเหลี่ยมเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่าทำยาก ขอเข้าสู่สิ่งที่จะแกะร่วมกัน ก็คือในตลาดเครื่องครัวที่ฉันไปสามรอบ ร้านหนึ่งที่ใช้เวลาเยอะมากก็คือร้านขายมีดค่ะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น กล่องแรกที่จะเปิดค่ะ กรรไกร ไม่ใช่มีด กรรไกรเป็นกรรไกรแบบชิ้นเดียวทั้งอันแล้วก็จะบอกว่าตอนแรกเราเลือกรุ่นนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบเห็นแบบยี่ห้อเขาอะถ้าเป็นรุ่นใหม่อะมันจะไม่ได้แบบสลักฝังลงไปอย่างนี้เว้ยและอันนี้เหลืออันเดียวก็เลยแบบเอามาเลยค่ะเอาอันนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่า นี่ชิ้นแรก ส่วนอีกสองชิ้นเป็นมีดค่ะเอาเท่าที่คนขายอธิบายให้เราฟังนะก็คือว่าคือมีดของญี่ปุ่นเขาจะมีคมด้านเดียวเพราะลักษณะการใช้ไม่เหมือนเราใช่ป่ะมันจะเป็นแร่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะแต่เขาอธิบายแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นของคนไทยอ่ะมีดมันต้องแบบคมทั้งสองด้านเพราะว่าใช้แบบหั่นแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งดิฉันก็แบบก็ฟังมาแล้วก็พยักหน้าอืมอืมอันนี้คือ วางแผนไว้ว่าจะใช้ในการหั่นผักอุ้ยต้องแยกด้วยนะจ๊ะทำอาหารเก่งมากมีดหั่นผัก มีดหั่นเนื้อจะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะดูดูลักษณะการห่อนะเมื่อกี้เมื่อกี้ห่อกระดาษแล้วเนี้ยกล่องใส่แล้วเขาก็ใส่เป็นแบบนี้มาใช่ไหมแล้วตอนที่เขาทำเขาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะนี่นี่ที่เขียน double edged knife double edge ก็คือแบบคมสองด้านอะเราแปลอย่างนั้นนะ
อุ้ย
สวยไหม
สวย
เออเพราะฉะนั้นจะสนไหมคะว่าเอามาหั่นผักหรือเอามาหั่นอะไรคือคำว่าสวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแต่ว่าคำว่าสวยของเราเรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอันที่สวยแบบกล้าใช้เพราะมันก็จะมีแบบสลักทำเป็นลงเป็นลายทำทรงอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ขออนุญาตตัดแบบนี้เลยเอออันเนี้ยเป็นอันที่แบบน่ากลัวน้อยสุดเพราะว่ามันเป็นลักษณะของการแบบงมลงมาใช่ไหมคะ เฮ้ยเหมือน beauty blogger ป่ะ
โอ้โหกับมีด
กับมีด อันนี้คือสวยมากเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือสองอันที่ซื้อมานะคะเอ๊ะอันนี้มันออกหน้าจอ YouTube ได้ใช่ไหมพี่เนี่ย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มาค้นพบหลังจากที่แกะกระเป๋าก็คือว่าของที่ซื้อเยอะที่สุดในการไปครั้งนี้คือกรรไกรค่ะกรรไกรที่ซื้อมาในรอบนี้ซื้อกรรไกรทั้งหมดสิบเอ็ดอัน
ทำไมอ่ะ
ใช่กูก็ถามตัวเองอย่างนี้พอเขียน Made in Japan ปุ๊บซื้อเลย ก็ตัดทั่วไป ซื้อทำไมคะไม่ได้ซื้อจากอันนี้นะคะซื้อจากด้านนี้ค่ะ Made in Japan เหมือนกันไหมคะใกล้กันไหมคะซื้อทำไมคะอ๋อ Made in Japan เพิ่งรู้ตอนวัยสี่สิบห้าว่า กูชอบกรรไกร เล็มขนคิ้วอันนี้คงเล็มขนจมูกมั้งเพราะตรงข้างหน้ามันเป็นมนๆเนาะกรรไกรพกเป็นพวงกุญแจ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้เป็นกระจุกกระจิกแต่อันที่จำได้ว่าฉันเลือกจากที่เดียวกันคือตลาดเครื่องครัวคือสี่อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันที่หนึ่งก็คือน้องมีศักยภาพในการตัดน้องมีศักยภาพในการแกะปูค่ะแล้วน้องก็ใช้ได้ในการแงะเข้าไป แงะไม่มีอะไรใช้ตัดอะไรก็ได้ซื้อ เหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เออได้ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบเออก็ซื้อมาสำหรับแบบตัดเออเนื้อสัตว์มันมีตัวล็อกตรงกลางแล้วก็ปลดออกมาให้มันแยกกันเพื่อที่จะแบบล้างง่ายๆได้อันนี้คือซื้อจากตลาดเครื่องครัวนะคะสี่แล้วก็ห้าก็คืออันนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเอามากาง เราจำได้ว่าเราเคยซื้อเราเคยซื้อกรรไกรที่เมืองไทยนี่แหละแล้วเราก็ไปเปิดดูและตรงที่เก็บกรรไกรที่เราซื้อพบว่าเรามีกรรไกรอยู่ประมาณ สามสี่ อัน Made in Japan ซื้อที่เมืองไทย Made in Japan แบน กรรไกรซามูไรซื้อทำไม เท่ากับว่าตอนนี้นะคะขวัญเอ้ยของมาเท่ากับว่ามีกรรไกร สิบห้าอันขอปิดท้ายไปเพียงเท่านี้นะคะว่าอยากซื้ออะไรซื้อไปเถอะค่ะเป็นเงินของเราแต่กรุณามีสติกับตัวเองนิดนึงว่า มึงซื้อทำไม <laughs> ตัวอย่างค่ะ ส่วน ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ ไม่มีของอะไรจะแจกเลยอะมันไม่อจุอจิใช่ไหมคะแต่ว่า สามชิ้นนี้สองอันนี้เป็นพิน แล้วก็นี้เป็นพวงกุญแจมีโตโตโร่สามไซส์สามสีสามขนาดนะคะสามชิ้นนี้ รางวัลเดียวนะคะนี่หนึ่งสองก็คือคิตตี้เหล็ก Made in Japan for sale in Japan only กรุณาไป search หารายละเอียดอีกครั้งก่อนใช้งานแล้วก็อันเนี้ยหุ่นมือถ้าใครรู้สึกว่าแบบเอออยากเอาไปเล่นๆจริงๆมันหาซื้อไม่ยากเลยนะคะในในร้านออนไลน์เมืองไทยก็ขายเยอะค่ะเออแต่ว่าเออ ว่าเจ๊เจ้มันก็เอาติดกระเป๋ามาให้แล้วเดี๋ยวนางก็ส่งไปให้ที่บ้าน อันเนี้ยอีกหนึ่งรางวัล แล้วมันมีลายใหม่ออกมา แบบเป่าอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยเหมือนกันแล้วก็ครบสามสีสามตัวเหมือนกัน อีกหนึ่งรางวัล และอีกหนึ่งรางวัลจริงๆไม่อยากเรียกว่ารางวัลนะคะอันนี้บอกก่อนเลยนะถ้าไม่ถือนะคะถ้าไม่ถือเนี่ยอันนี้ก็เป็นของน่ารักนะคะอันนี้เป็นของที่ได้จากร้าน Levi's เพราะว่าเราไปซื้อของที่นั่นแล้วก็เขาให้มาแกะออกมาแล้วมันน่ารักดีค่ะมันน่ารักดีคือจริงๆเราไม่ได้ใช้ปฏิทินหรอกแต่ว่าเราคิดว่าเผื่อใครอยากเอาไปแต่งห้องวิธีการก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ อยากเห็นอะไรในช่อง Jomquan อยากให้ลองทำอะไรอยากให้ทำอะไรอยากให้คุยกับใครอยากให้ชวนใครมาทำรายการด้วยกันให้คอมเมนต์มาทั้งหมดห้ารางวัลนะคะขอแจกใน YouTube สาม รางวัล แล้วก็แจกใน Facebook สอง รางวัลโดยที่ขอเป็นการตัดสินใจของทีมงานนะคะว่าคอมเมนต์หรือว่า reply หรือความเห็นไหนที่ทีมงานชอบแล้วก็จะ แจกรางวัลให้โดยที่ถ้าคุณคือคนที่ได้รางวัลคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากได้อะไรเป็นรางวัลโดยวงเล็บมาหลังจากที่ให้ความเห็นแล้วนะคะให้เวลาเจ็ดวัน ให้เวลาเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวพอเราเลือกกันได้แล้วเราก็จะไปแปะนะคะเราจะไปพินเอาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใน Facebook หรือว่าเป็น reply ใน YouTube นะคะเราจะไปพินเอาไว้ให้ว่าใครเป็นคนได้รางวัลอย่าลืมนะคะว่าอยากให้เราทำอะไร แล้วก็วงเล็บมาด้วยว่าอยากได้อะไรเป็นรางวัลและทั้งหมดนี้ก็คือการเปิดของซึ่งมีน้อยมากแต่เนื้อหาทั้งหมดตอนนี้ค่ะที่เราอัดกันมาเนี่ยนะคะเรารอสองชั่วโมงครึ่งแล้วแต่แบบ หัวรายการคือไม่ได้อะไรมาเลย เปิดกระเป๋าไม่มีอะไรให้ดูเลยแต่เนี้ย ครึ่งวันละ ขอบคุณมากสำหรับขวัญเอ๋ยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ